สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเล่าเกี่ยวกับเรื่อง SE Social Enterprise นะคะ SE นะคะมีหัวใจหลักอยู่ 3 อย่างนะคะ ก็คือ 1. ต้นน้ำนะคะ ต้นน้ำก็คือว่าวัตถุดิบหรือแหล่งผลิตที่เราจะซื้อมาผลิตมาทำสร้างผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ว่าต้นน้ำของเราเป็นต้นน้ำที่ได้รับคุณภาพดีหรือเปล่า อย่างเช่น ถ้าเป็นเรื่องกล้วยของบัมนะคะบัมก็จะมองว่าแหล่งผลิตของกล้วยเราเป็นแหล่งผลิตที่ปลอดภัยจากสารพิษหรือเปล่านะคะ แล้วก็สิ่งที่ต้นน้ำที่เราควรใส่ใจก็คือ 1 เราจะไม่กดราคา ย้ำนะคะ เราจะไม่กดราคา ก็คือให้ราคาที่เป็นธรรมนั่นเองนะคะ ก็คือนี่คือต้นน้ำ ส่วนข้อ 2 ที่สำคัญของการทำธุรกิจเพื่อสังคมหรือว่า SE ค่ะ ก็คือกลางน้ำคือคนที่ผลิตนั่นเองก็คืออย่างผู้บัมเองนะคะ อย่างเช่น โรงงานของเราได้รับมาตรฐานไหม เราใส่ใจถึงคุณภาพของผลิตภัณฑ์สินค้าหรือเปล่านะคะ ใครจะทำผลิตภัณฑ์อะไรอย่าลืมนะคะ ว่าต้นน้ำก็สำคัญเราจะไม่กดราคากันนะคะ 2. เราจะเป็นผู้ผลิตที่ดีก็คือใส่ใจเรื่องคุณภาพมาตรฐานสินค้าทุกตัวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอย.มาตรฐานมอก.หรือว่ามาตรฐาน GMP Codex มาตรฐานส่งออกหรืออะไรต่างๆที่เกี่ยวกับมาตรฐานเนาะส่วนอันที่3นะคะก็คือปลายน้ำนั่นคือผู้บริโภคนั่นเองนะคะ คือว่าเราจะส่งมอบสิ่งดีๆ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำยันไปถึงปลายน้ำก็คือผู้บริโภค ถ้า1เรามีวัตถุดิบที่ดีที่เชื่อมั่นได้ว่าโอ้โหมาแบบออร์แกนิกแน่ๆ มาแบบปลูกดีไม่มีสารพิษ เราพอมาสู่ขั้นตอนการผลิตแล้วเราก็ได้มาตรฐานการรองรับไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงงานหรือว่ากระบวนการผลิตที่สะอาดปลอดภัยตรวจสอบได้ มีอย.มีมาตรฐาน 1 2 3 4 อะไรอย่างเงี้ยที่ควรจะมีเนาะเพราะว่าผลิตภัณฑ์แต่ละตัวก็มีมาตรฐานแตกต่างกันเนาะส่วนที่3เราก็ส่งมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้านะคะ ก็คือปลายน้ำนั่นเอง ถ้าเราสิ่งที่1เราทำดีแล้วสิ่งที่2เราทำดีแล้วแล้วก็เราก็จะได้มอบสิ่งของที่มีคุณค่าตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำให้กับผู้บริโภคและผู้บริโภคก็จะจ่ายเงินแล้วก็สิ่งตอบแทนมาแบบอย่างความภูมิใจหรือว่าเขาเรียกว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ลูกค้าได้รับมา เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ SE นะคะ Social Enterprise มี3หัวข้อหลักๆที่เราควรจะรับรู้นะคะ ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำแล้วทั้ง3ส่วนนี้ก็จะดูแลซึ่งกันและกัน อย่าลืมนะคะ ใครที่สนใจเรื่อง SE ก็อย่าลืม3สิ่งนี้ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำแล้วมาเจอกันในคลิปใหม่นะคะ บ๊ายบาย。